ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาท เคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเร่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีในช่วงเดือนมกราคม 2564 นี้ค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ในภาพรวมนะคะ ตลอดระยะเวลาทั้ง 31 วันในช่วงของเดือนมกราคมนี้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะในการอ่านคำพยากรณ์ ซึ่งสามารถฟังได้ทั้งความเป็นลัคนาและก็ความเป็นราศีนะคะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมีนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่ทราบความเป็นลัคนาเกิด คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษาค่ะ ชาวราศีมีนนะคะ มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศี ในช่วงระยะเวลานี้ดาวพฤหัสเองนะคะ ก็โคจรเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะคะ เป็นภพลาภะ ซึ่งก็จะให้ผลดีกับดวงชะตาของตัวท่านค่ะ เมื่อดาวประจำตัวโคจรอยู่ในเรือนชะตาที่ดีก็ส่งผลในด้านดีนะคะ ความคิดการตัดสินใจความเป็นตัวตนนะคะ ก็จะเรียกว่ามีเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในภพที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ ก็เป็นภพของความเป็นลาภะด้วย มันคือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันคือการเริ่มต้นใหม่ เพื่อจะได้รับสิ่งดีๆค่ะ เริ่มต้นกันในวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 มกราคมนะคะ เราก็เพิ่งผ่านปีใหม่กันไปใช่ไหมคะ เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ในช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวาร คนช่วยเหลือคนสนับสนุนนะคะ ตลอดจนโชคลาภต่างๆ ก็จะมีเกิดขึ้นค่ะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับตัวท่านเอง ใครที่กำลังคิดวางแผนที่จะลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ก็สามารถที่จะเรียกว่าลงมือทำได้เลยนะคะนะ ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหาในช่วงต้น แต่ก็สามารถที่จะคลี่คลายไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นกันในช่วงเดือนมกราคมก็เรียกว่าเปิดกันนะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 นี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะ ในช่วงของวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 มกราคมนะคะสำหรับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนเนี่ยที่มีความโดดเด่นก็คือในมุมของตัวความรักนะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบคนถูกใจบางครั้งในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา ท่านอาจที่จะมีเกณฑ์ของการเดินทาง การเข้าสังคม งานเลี้ยงงานสังสรรค์ ก็อาจที่จะไปเจอคนถูกใจ ความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเกิดขึ้นนะ ซึ่งในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าทิศทางของดวงชะตาหลายๆดวงเนี่ยนะคะ หรือดวงดาวเนี่ยก็เข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุน ในความเป็นคนโสดก็มีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่ความสัมพันธ์ก็จะอยู่ในจุดที่ดีขึ้น มีโอกาสที่จะวางแผนครอบครัว มีโอกาสที่จะพูดคุยในเรื่องราวของการ มีทายาทนะคะ หรือการปรึกษาหมอนะ หรือการวางแผนครอบครัวที่จะเรียกว่าสร้างครอบครัวให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ ในช่วงของวันที่ 6 มกราคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีธนูนะคะ ซึ่งดาวศุกร์นี้จะโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ค่ะ ดาวศุกร์นี้ก็หมายถึงในมุมของตัวการเงินด้วย ในมุมของตัวความรักด้วยนะคะ ก็เรียกว่า ทั้งความรักทั้งในมุมของตัวการเงินก็จะขยับดีขึ้นค่ะตลอดจนนะคะ ในมุมของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบมีโอกาสจะได้พบรักครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนใกล้ชิด ใครที่กำลังหางานทำหรือรอคำตอบรับในมุมของตัวสอบสัมภาษณ์หรือเรียกเข้าไปทำงาน ในช่วงระยะเวลาต้นเดือนมกราคมนะคะ ตั้งแต่ 6 มกราคมเป็นต้นไปทิศทางต่างๆ ก็จะขยับดีขึ้นค่ะ ในช่วงของวันที่ 7 วันที่ 8 มกราคมนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนอาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ท่านใดที่ทำงานนะคะ มีบุตรบริวาร หรือผู้ใต้บังคับบัญชานะคะ ก็เรียกว่าต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษบางครั้ง บริวารของเรานี่แหละ หรือลูกน้องของเรานี่แหละนะคะก็อาจที่จะมีอุปสรรคมีปัญหานะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวท่านที่ต้องเข้าไปเคลียร์ที่ต้องเข้าไปสะสาง ตลอดจนนะคะ ต้องระมัดระวังในเกณฑ์ของท่านใดที่มีบุตรหลานนะคะ หรือคนที่อ่อนวัยกว่า การขับขี่ยวดยานพาหนะ การเดินทางไปในที่ที่ไม่คุ้นเคยนะคะ ก็ต้องแบบระมัดระวังอาจจะต้องกำชับ อาจจะต้องดูแลตรวจสอบนะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่บุตรบริวารจะสร้างความเสียหายนะหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวท่านค่ะ ในวันที่ 9 วันที่ 10 มกราคมนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ใครที่จะเข้าไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะคะ ระหว่างการเดินทางได้นะ ซึ่งบางครั้งอาจจะต้อง ตรวจสอบยวดยานพาหนะนะ ใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลเนาะ อาจจะมีต้องเข้าไปเอารถเข้าไปเช็คที่ศูนย์นะคะ หรืออาจจะต้องตรวจสอบ ระบบเบรก ระบบยางอะไรต่างๆเนาะ ระบบลมอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะป้องกันนะคะ หรือถ้าเราตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะในช่วงจังหวะนี้นะคะ อาจจะมีเหตุเนาะที่มันจะเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเองเสียเวลา อาจจะทำให้เราเองพลาดนะคะ โอกาสดีๆที่มันจะเกิดขึ้น บางครั้งเรานัดผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีเหตุของความเป็นอุปสรรคปัญหานะคะ ซึ่ง ตัวท่านเองก็สามารถที่จะจัดการแล้วก็บริหารได้นะ อันนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีๆสำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการเดินทางไกล ต้องขับขี่ยวดยานพาหนะนะ ตรวจสอบกันนิดนึง ตลอดจนในมุมของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ใครที่ต้องเข้าไปติดต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆ ก็อาจจะต้องเข้าไปในลักษณะของผู้น้อยนะคะ นอบน้อมนะ ก็อาจที่จะได้รับความช่วยเหลือนะ อุปถัมภ์การเมตตาได้ ในช่วงของวันที่ 11 12 มกราคมนะคะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยเรียกว่าโปรเจกต์ไอเดียนะคะ ในมุมของตัวการงานจะกลับมามีความโดดเด่น ใครที่กำลังรอนะคะคำตอบรับที่จะเข้าไปทำงาน หรือใครที่กำลังที่จะเสนอนะคะเจ้านายนะคะ ก่อนหน้านี้เสนอเจ้านายว่าขอปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือขอโยกย้าย ในช่วงจังหวะนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับผลดีในมุมของตัวการงาน มีโอกาสที่จะได้ย้ายงาน หรือมีโอกาสที่จะปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ในด้านดีในมุมของตัวการงาน หางานก็จะมีโอกาสได้งานนะคะนะหรือบางท่านก็อาจที่จะมีงานใหม่ๆเข้ามา อาจจะมีงานมากกว่า1อย่างก็ได้นะคะนะหรืออาจจะต้องไปเรียนศึกษาเพิ่มเติมในมุมของตัวการงาน ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดระยะเวลาในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงของวันที่ 13 14 มกราคมนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์นะคะเรื่องราวของความหนักใจจากบุตรบริวารนะ บางครั้งนะคะบุตรบริวารก็อาจจะทำงานให้เราอย่างไม่เต็มที่ หรือบางครั้งบุตรบริวารก็สร้างความหนักใจให้กับตัวท่าน ซึ่งในช่วงจังหวะนี้เนี่ยนะก็สำหรับท่านใดนะที่ทำงานในลักษณะของ หัวหน้าและมีบริวารลูกน้องเนี่ย ในช่วง2วันนี้ก็อาจจะต้องแบบ ตรวจเช็คบริวารให้ดี ตรวจเช็คลูกน้องให้ดีนะคะนะบางทีก็อาจจะนำเรื่องของความเสียหายนะคะบางทีบริวารก็อาจจะประมาทนะคะเผลอเลอไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายในมุมของตัวการงานได้ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง ในวันที่ 14 มกราคมนะคะในช่วงจังหวะนี้ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกร ซึ่งดาวอาทิตย์นี้จะเข้าเขาเรียกว่าโคจรเข้าไปร่วมกับตัวดาวพุธ ดาวพฤหัสแล้วก็ตัวดาวเสาร์นะคะนะดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะก็เป็นดาวที่มาจากในภพของความเป็นอุปสรรคปัญหานะมีเรื่องที่ต้องเข้าไปเขาเรียกว่าแก้ไขมีเรื่องที่ต้องเข้าไปสะสางนะคะแต่ว่าก็ถือว่าให้คุณนะคะเพราะว่าแน่นอน ในทุกๆเรื่องมันต้องผ่านการแก้ไขก่อนมันถึงจะได้รับผลดีนะคะนะ ในวันที่ 15 16 17 มกราคมนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยต้องระมัดระวังเลยค่ะบางครั้งนะคะท่านอาจจะได้รับความเสียหายจากบุตรบริวารลูกน้องอาจจะทำงานพลาดนะหรือบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะนำความเดือดร้อนความเสียหายมาให้กับตัวท่านนะตลอดจนการขับขี่ยวดยานพาหนะนะคะต้องระมัดระวังกันให้ดีๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ในวันที่ 18 19 มกราคมนะคะชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมีความสำเร็จนะ ใครที่ไป ติดต่อในมุมของ การงานก็ดีนะคะหรือโชคลาภที่ได้จากสัตว์สองเท้านะคะก็คือคนนี่แหละเนาะเขาจะนำพาโชคนำพาโอกาสนำพาเรื่องราวดีๆมาให้กับเจ้าชะตาค่ะ หรือน้อยที่สุดในช่วงของวันที่นะ18 19 ชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนก็มีเกณฑ์ในเรื่องราวของตัวโชคจากเขาเรียกว่าลาภปากของขวัญของกำนัลหรือของที่ถูกใจนะคะ ในวันที่ 20 21 มกราคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้สิ่งที่จะมีความโดดเด่นก็คือในมุมของตัวโชคทางด้านการเงินค่ะสภาพคล่องทางการเงินจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งทำให้กระแสการเงินของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนก็จะกระเตื้องขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะตลอดจนท่านเองก็มีเกณฑ์จะได้ลาภผลนะคะการค้าการขายการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ออกดอกออกผลส่งผลทำให้การเงินกระแสการเงินก็ดีขึ้นค่ะ ในวันที่ 20 มกราคมพระเกศจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงเวลานี้นะคะพระเกศก็ให้คุณสนับสนุนเพราะพระเกศโคจรเข้าไปอยู่ในภพที่ดีนะคะอาจจะมีเกณฑ์ของการไปไหว้พระสวดมนต์ทำบุญเนาะมันก็จะเข้ามาช่วยเสริมในดวงชะตาของตัวท่านได้เช่นเดียวกันค่ะตลอดจนเรื่องราวดีๆนะคะที่มันจะมีเกิดขึ้นการเข้าสังคมของตัวท่านเนี่ยนะคะจะนำพาโชคแล้วก็โอกาสดีๆมาให้เรียกว่าในช่วงของวันที่ 22 23 24 เนี่ยพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มแวดล้อมคนนะคนในสังคมเพื่อนฝูงนะคะนั่นแหละถึงจะมีโอกาสมีโชคที่จะเข้ามาค่ะ ในวันที่ 25 26 มกราคมนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะในมุมด้านดีเลยก็คือในมุมของ ความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะที่จะ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว บางท่านก็อาจที่จะปรับเปลี่ยนนะคะมุมนะภายในบ้านอาจจะเปลี่ยนมุมในการวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพื่อจะช่วยในเรื่องราวของเขาเรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศภายในบ้านก็ช่วยสนับสนุนแล้วก็ช่วยเรียกว่าส่งเสริมในดวงชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าในดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนเนี่ย มีความโดดเด่นมากสำหรับท่านใดนะคะที่มีเกณฑ์ที่จะทำ ธุรกรรมเกี่ยวข้องกับ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอนุมัตินะคะนะหรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการต่อเติมเพิ่มเติมขยับขยายก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าทิศทางของความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ดีขึ้นทิศทางของ ความเป็นอยู่สถานะครอบครัวก็ดีขึ้น ตลอดจนความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับผู้ใหญ่ในครอบครัวก็ดีขึ้นค่ะ ในช่วงของวันที่ 27 28 29 มกราคมนะคะในช่วงจังหวะนี้บุตรบริวารยวดยานพาหนะคนที่อ่อนวัยกว่านะคะจะเข้ามาเกื้อหนุนสนับสนุนในดวงชะตาของตัวท่านตลอดจนนะคะไอเดียความคิดสร้างสรรค์ นะคะหรือสิ่งใหม่ๆนะคะที่มันจะเกิดขึ้นจะเริ่มมีผลนะคะเข้ามา ส่งผลกับดวงชะตาของตัวท่านเพราะฉะนั้นใครนะคะที่ในช่วงของวันที่ 27 28 29 นี้นะคะอาจจะให้ บุตรบริวารให้ลูกหลานนะคะหยิบโชคให้ก็ได้นะเพราะว่ามีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของตัวโชคลาภเช่นเดียวกันนะอาจจะให้บุตรหลานของตัวเราเนี่ยค่ะนะคะหยิบรางวัลให้ก็มีเกณฑ์นะอาจจะได้ถูกนะรางวัลได้ในช่วงของปลายเดือนมกราในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะเรียกว่า ในช่วงจังหวะนี้ดาวหลายๆดวงนะคะเมื่อเขาโคจรย้ายแล้วก็เปลี่ยนราศีเนี่ยก็จะเข้ามาให้คุณสนับสนุนในดวงชะตาของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนแต่บางครั้งก็อาจจะมีบางจังหวะที่เราต้องระมัดระวังนะแต่เท่าที่เช็คดูเนี่ยเรียกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะคะดาวหลายๆดวงก็เกื้อหนุนนะในดวงชะตาของตัวท่านเป็นอย่างดีค่ะ ในช่วงของวันที่ 30 31 มกราคมนะคะในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเรียกว่าบุตรบริวารอาจจะทำเรื่องราวของความหงุดหงิดนะอารมณ์เสียนะคะให้กับตัวท่านหรือท่านใดนะที่ ขับขี่ยวดยานพาหนะอาจจะมีรถเสียระหว่างทางขับรถไปอาจจะมีการเฉี่ยวชนบ้างนะคะหรืออาจจะไปโดนตะปูตำนะคะยางแบนคือมีเรื่องที่จะต้องหงุดหงิดที่เกี่ยวข้องกับตัว ยวดยานพาหนะนะหรือบางคนนะคะก็อาจจะลองเสี่ยงโชคก็ได้นะบางคนขับรถไปแล้วอาจจะมี อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะความเฉี่ยวชนนะรถยางแบนรถ เสียระหว่างทางก็ลองซื้อเลขตามทะเบียนรถของตัวเราก็ได้นะคะก็มีเกณฑ์นะเพราะบางครั้งมันเป็นลักษณะของมีเรื่องก่อนอ่ะมันเป็นเรื่องของความทุกข์เสียทรัพย์ก่อนแล้วได้โชคนะคะนะในช่วงระยะเวลาแบบนี้ ในวันที่ 30 มกราคมนะคะ ดาวศุกร์นะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมังกรจะโคจรเข้าไปร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวพฤหัสแล้วก็ตัวดาวเสาร์ในภพของตัวความเป็นลาภะก็หมายถึงโชคความสำเร็จโชคลาภนะโอกาสดีๆที่จะเข้ามา สนับสนุนสำหรับชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีนค่ะ ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีมีนและลัคนาราศีมีน ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ